สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมนะฮะกับ Marvel Super War นะครับเราเนี่ยห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็กลับมาแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาจัดอันดับฮีโร่กันด้วยนะครับซึ่งหัวข้อที่เราจะจัดในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ 6 อันดับฮีโร่ top lane ที่โหดที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างโหดๆนะครับผมแล้วก็เล่นแล้วมีอัตราการชนะที่สูงนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการรวบรวมมาทั้งในกลุ่มนะครับตามที่เพื่อนๆโหวตกันเข้ามาในเพจนะครับแล้วก็จากสมาชิกภายในช่องเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวไหนบ้างโหดๆนะครับณ patch ล่าสุดนี้นะฮะโอเคครับผมไม่รอช้าฮะจัดไปครับผม อันดับที่ 6 ของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือคอวัตเกรฟนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะฮะตัวเขาเนี่ยเป็นฮีโร่สายต่อสู้นะครับผมหรือว่าสาย fighter นั่นเองนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยนะครับผมมีเกราะนะครับเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่สาย fighter กึ่งแท้งนะครับเพราะว่าเกราะเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะตอนที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันถูกมากเลยนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าทองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นไป 12,000 แล้วนะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีฮีโร่ตัวนี้อยู่นะครับตอนช่วงเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยฮีโร่ตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มีคนเล่นเลยนะฮะแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับคนเริ่มเล่นกันเยอะขึ้นนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ถูกปรับนะครับล่าสุดเนี่ยมันก็ถูกปรับนะครับไม่ได้โดน nerf นะครับผมโดน buff ขึ้นเต็มๆเลยนะครับก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยนะครับคนนิยมมาเอามาเล่นมากขึ้นนะครับแน่นอนนะครับพลังโจมตีมันก็เยอะ damage มันเยอะนะครับแล้วเกราะมันเนี่ยเยอะมากนะครับมันคอยซับ damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ skill ของเขาเนี่ยนะครับ skill ติดตัวก็ยังมี skill ที่คอยคืนชีพให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับก็คือว่า skill ติดตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ skill ที่1เนี่ยนะครับผมมันสร้าง damage ถึง2ครั้งเลยนะเราสามารถจะกดได้2ครั้งนะครับ skill ที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยมีศัตรูมันก็จะทำการงัดศัตรูไปข้างหลังตัวเองนะครับเอาไว้ใช้กับพวกฮีโร่ที่เลือดน้อยๆแล้วมันกำลังจะหนีนะครับหรือไม่ก็เอาไว้ใช้หนีก็ได้นะครับส่วน ulti ของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือว่าเป็น skill ที่คอยเปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือว่าเวลาเรากดใช้เนี่ยเขาจะทำการกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็สร้าง damage นะครับแล้วก็สร้างหลุมดำเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในหลุมดำเนี่ยมันก็จะทำการดูดมาตรงแกนกลางนะครับแล้วก็สร้าง damage แล้วก็ลด speed ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับบอกได้เลยว่า skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับใช้สำหรับการเปิด Teamfight ให้กับเพื่อนนะครับ ulti ของเขาเนี่ยคล้ายๆกันกับของเนมอร์เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแรงกว่าเนมอร์อีกนะครับ damage ของ skill ulti ของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับควรมีไว้นะบอกไว้เลยนะครับก็คือว่าตัวนี้เนี่ยนะครับในช่วง late game เนี่ยเกราะเขาจะเยอะมากนะครับคือเขาเป็นฮีโร่ fighter กึ่งแท้งไงนะครับก็คือว่าเขาได้ damage จาก fighter นะครับแล้วเขาก็ได้เกราะมาจากแท้งนะครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมเป็นตัวที่เกราะเยอะนะครับบอกได้เลยว่าควรมีไว้นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในทีมเนี่ยอัตราชนะก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฮีโร่อันดับที่5นะครับผม Ancient One นะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่โกงมากนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้มันจะโดน buff หรือว่าโดน nerf มีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังถือว่าโกงจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าโกง top lane เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมของเกมนี้นะครับก็คือว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวที่ skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่เอื้อเฟื้อต่อการละลายแท้งนะครับต่อการที่จะเอาไปยืนกับแท้งทีมฝั่งตรงข้ามมากๆฮีโร่สายแท้งส่วนมากเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นฮีโร่ที่แบบโจมตีใกล้ๆใช่ไหม Ancient One ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมในการโจมตีในระยะใกล้ๆแล้วก็โจมตีแบบต่อเนื่องนะครับตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะถ้าเกิดว่าเราทำการเก็บ stack ครบนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็คือว่าเวลาเรากดใช้ skill ที่ 1 หรือว่า skill ที่2เนี่ยมันก็จะทำการสร้างวงแหวนขึ้นมานะครับฮีโร่ตัวไหนที่โดน damage เนี่ยเขาก็จะทำการเก็บ stack นะครับและเมื่อเขาเก็บครบ 3 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนสถานะตัวเองนะครับโดย skill ที่1เนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยมันจะลดเวลา cooldown ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ติดต่อกันเนี่ยนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ skill ที่3เนี่ยนะครับมันยังคอยสอดแนมทีมฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็จะเป็นการถอด การแยกวิญญาณออกมานะครับแล้วก็ ultimate skill ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะครับผมสำหรับใครที่เล่นนะครับก็คือว่าเวลาเรากดใช้ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมก็คือว่ามันจะทำการเปิด map หมดเลยนะครับเราจะรู้เลยว่าฮีโร่ทีมตรงข้ามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับและถ้าเรากดใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ Ancient One ก็จะทำการยิงวงแหวนเวทนะครับถ้าเกิดว่าวงแหวนเวทไปโดนใครเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการสลับตำแหน่งกันนะครับบอกได้เลยว่า skill นี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับเพราะ skill สุดโกงของเขาเนี่ยนะครับทำให้โดนแบนบ่อยมากนะครับเรียกได้ว่าแทบไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ rank สูงๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้โดนแบนตลอดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นแมตช์ธรรมดาเนี่ยก็ได้อยู่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะครับในช่วง late game โหดมากนะครับจะเอามาเล่นในส่วนของ top lane นะครับหรือว่า jungle เนี่ยบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้โหดมากนะครับผมทีมตรงข้ามเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับจัดไป ฮีโร่ตัวที่4นะครับผม Ant-Man หรือว่ามดของเรานั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมติด top tier list มา หลายซีซั่นแล้วนะครับตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 แล้วนะครับเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างพลิ้วมากนะฮะการเข้าออก teamfight ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่มดนะครับแปลงร่างเป็นตัวเล็กๆนะครับหรือว่าจะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นะครับบอกได้เลยว่า skill ทุก skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างโกงนะครับเป็น skill ที่เหมาะสำหรับการที่จะเอามาเล่นในส่วนของ top lane นะครับหรือว่าจะเอาไว้เปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆนะฮะยิ่ง skill ขยายตัวเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับเราสามารถที่จะใช้ดันป้อมก็ได้นะครับมันจะตีป้อมแรงขึ้นนะครับหรือว่าจะคอยเปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆนะครับผมเป็นการกระทืบลงนะครับทำให้ฮีโร่ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระแทกลอยขึ้นนะครับผมและ damage ในช่วงที่เขาขยายตัวเนี่ยมันก็แรงขึ้นด้วยนะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเล่น top lane อย่างมากนะครับแล้วก็คอยเปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีฮีโร่ตัวป่วนตัวไหนที่จะป่วนเท่าตัว Ant-Man อีกแล้วนะครับรองจาก Ant-Man เนี่ยก็จะเป็นเดดพูลนะครับอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเดดพูลเนี่ยตำแหน่งการเล่นมันก็จะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าโหดมากนะครับมี mobility ที่เยอะนะครับผมมี skill ที่คอยหลบหนีได้นะครับเข้าออก teamfight ได้ง่ายดันป้อมได้ไวนะครับแล้วก็สามารถที่จะยิงคนเดียวได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งตัวอื่นๆเลยนะครับจึงเป็นฮีโร่ที่นิยมเอามาเล่นในส่วนของ top lane มากที่สุดนะครับบอกได้ว่าตัวนี้โกงมากนะครับยังไม่มีฮีโร่ตัวไหนที่ โค่นตัวนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับ top tier list นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับจัดไป ตัวที่3นะครับโรแนนนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ damage เขาจะแรงมากนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือว่าเขาจะมีทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวอื่นที่ผมได้เอ่ยไปนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะไปเล่นส่วนของ top lane เลนบนแหละนะครับแต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาเล่นในส่วนของเลนล่างนะครับเอามาคอย support คอยเลี้ยง carry ทีมตัวเองนะครับบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่น top lane 1-1เนี่ยอาจจะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกของไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมีถึง 2 อย่างเลยนะครับทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพตัวของเขาเนี่ย CC ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระแทกลอยนะครับโดยเฉพาะ ulti ของเขาเนี่ยนะครับผมซึ่งกระแทกลอยนานถึง 0.85 วินาทีเนี่ยนะครับเกือบ 1 วินาทีเลยนะการกระแทกลอยของเขานะฮะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในจุดเด่นของตัวเขาที่มีนะครับก็คือว่าเป็นตัวที่มี CC เยอะนะครับแล้วก็ตัวเดียวเนี่ยมีถึง2 damage นะครับ damage เวทแล้วก็ damage กายภาพนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับตัวโหดที่ตอนนี้เนี่ยกำลังนิยมเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage ก็เยอะนะครับแล้วก็เกาะก็เยอะนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเอาไว้คอยเปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยนะครับตัวโหดตัวนี้นะฮะ ตัวที่2นะครับผมธานอสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ ติด top tier list ณตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ติด top tier list มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วแหละนะครับซึ่ง skill เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับแล้วก็เล่นยากนิดนึงนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับคือตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวที่โหดมากนะครับผมในช่วงกลางเกมไปจนถึง late game นะครับคือเราต้องรอเขาทำการอัปเกรดอัญมณีก่อนนะครับเขาจะ damage เขาจะเยอะขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะถึกขึ้นนะครับเกราะเยอะขึ้นนะครับยิ่งถ้าช่วง late game นะบอกได้เลยว่า 2-3 ตัวนะครับถึงจะเอาตัวนี้ลงนะครับ damage มันจะแรงนะครับแล้วเกราะมันเยอะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แพ้ทางตัวฮีโร่ที่มันมี CC เยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่โหดเหมือนกันนะตอนนี้นะครับเป็นตัวที่โหดมากเลยแหละไม่ใช่โหดเหมือนกันนะครับณตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันดีกว่า และตัวนี้เลยนะครับอันดับที่ 1 กับเพชรฆาตหรือว่าสเกิร์ตของเรานั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดที่สุดในเกมก็ว่าได้เลยนะครับกับตัวนี้นะฮะ damage มันเนี่ยแรงมากนะครับแล้วเกราะมันเยอะนะครับแล้วมันคอยฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับเขาเป็นฮีโร่อันดับต้นๆเลยนะที่ฟื้นฟูค่า HP ให้กับตัวเองเยอะที่สุดนะครับในขณะที่กำลังต่อสู้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามติดสัญลักษณ์ของเราเนี่ยเลือดมันจะเด้งอยู่เรื่อยๆนะก็คือว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเอาเราลงยากมากนะครับแล้วก็ skill ที่1เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage อีกด้วยแล้วก็แรงด้วยนะครับแถม skill ที่2เนี่ยเราสามารถที่จะกดใช้ได้2ครั้งด้วยนะครับกดใช้ครั้งที่1เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสร้างโล่ป้องกัน damage นะครับแล้วเรากดใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ สร้าง damage อีกด้วย และ ulti ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเราฆ่าใครตายเนี่ย ulti มันจะทำการ reset อัตโนมัติเลยนะครับไม่มี cooldown เลยนะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ top lane ที่โกงที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับเป็นตัวที่ธานอสยังกลัวเลยนะครับก็นี่ครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับฮีโร่ top lane ในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันเนาะโอเคนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าอยากให้ผมจัดอันดับอะไรทำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ